กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับน้องยิงออม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจะจัดกิจกรรม1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นนะครับสู้มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยนะคัดเลือกกันไปแล้ว7ทางทั่วประเทศ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมี1เมนูนั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะแกงขมิ้นไตปลาโบราณอยู่ที่บ้านคลองก้าตำบลคลองชะนวนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเวียงสาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
เมนูนี้เป็นผันพลือเรามาคุยกันนะครับกับผู้ที่ยังอนุรักษ์เมนูอยู่นะครับนั่นก็คือคุณลุงชำนาญบัวมาร์กและก็คุณพิวัชรีมู่ตระกูลเจริญนะครับกลุ่มผู้สูงอายุบ้านคลองก้าจากตำบลคลองชะนวนอำเภอเวียงสาครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เราที่มาของเมนูนี้ห้อมเลยนะครับลังนี่มาทำสดๆนะ
อืม
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ย
มาทำได้ขั้วเช้า
ใต้ตอดสด
มาทำหัวเช้าเลยนะครับมาทำที่ห้องส่งของเราหัวเช้าเลยเพื่อให้ทีมงานได้เก็บภาพบันทึกภาพได้เห็นกันเลย
เลยเช้าเลยอืม ค่ะ
ก่อนอื่นเลยให้ลุงจำนานเล่าก่อนว่าสูตรนี้มันมีมาพันธุ์พืชครับเป็นมาพันธุ์พืช
กับสูตรนี้มาจากดังเดิมนะครับ จาก ชะว่างครับ อำเภอชะว่าง
จังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
และหาคนจะว่างกันมาโยเกียวเวียงซะ
แล้วก็ มันอยู่ไกลกัน
อ้าวไกลกันครับ
ก็เลย
อ๋อ
ได้ย้ายถิ่นท่านมา
อืม
ผมก็เคยไปกินควายชะว่างนะครับไปรับประทานดูแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกใจ
ค่ะ
ถูกใจ บังเอิญ พี่น้องควายชะว่างมาตั้งรกราก พื้นท่านอยู่ที่หมู่ที่สี่ บ้านคลองกาตำบลคลองชะนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
อืม
แกก็อายุมากแล้วนะครับผมก็คิดขึ้นมาว่าให้
อืม
คุณแม่จิ้มชีวะนะครับ
คุณแม่จิ้มนี่คุณนำมา
คุณแม่ คนนำมา
อืม
แล้วก็ใต้ถอดไอ้ลูกล้านนะครับใต้ถอดเอาแกทำไม่ไหวแล้ว
แสดงมาหลายสิบปีแล้วแหละ
กลับมาดังเดิม
อ๋อนี่เป็นจนเป็นสูตรของเราไปแล้ว
ค่ะ
ครับเป็นสูตรแล้วครับ
อืม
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 ตอนนี้ก็คุณแม่จิ้มก็ไปไม่รอดทำไรไม่ได้แล้ว แกก็อยู่บ้านแล้ว ใต้ถอดไอ้ลูกล้านครับ
อ่า ลูกหลานก็ทำกันต่อ
อืม
ครับครับครับ
อืม
เออค่ะทีนี้ถ้าปีวัชรีค่ะว่าเมนูนี่ค่ะจุดเด่นของมันเลยคืออะไรคะ
อืม
ขมิ้นค่ะ
หัวมิ้นเราเนี่ยนะ
อืม
ค่ะค่ะว่ามิ้นบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เอาเดี๋ยวผมแต่ว่าเข้าใจก่อนเนี่ยมันคือแกงไตปลาแกง
อืม
คำ
ไตปลาโบราณคือแกงขี้ปลาไตปลาแต่ว่ามันมีขมิ้นเข้าไปกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
คือปกติเนี่ยการไตปลาเราก็ใส่หัวไข่ใส่แบบนี้ใช่ไหม
ไม่เหมือนเคยวันนั้นเลย
ไม่เหมือนค่ะ
เออ
ไม่เหมือนเคย
แต่นี่เราใส่หัวมิ้นลงไป
ครับ
ค่ะ
พอใส่เข้าไปที่มันร่อยว่าเดิมๆผันพรื้มั้งคะ
ใช่ใช่ร้อยว่าก้องคำ เหมือนเคยปลาเขาใส่กิมิ้นน้อยแต่นี่ไตปลาคือเขาเน้นกิมิ้นค่ะ
อืม ค่ะ นี่แหละเราได้กลิ่นกันพอได้ครีมมินนี่แหละอ่า
เออ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งกันนั้นว่าพี่ประจีเล่าให้ฟังนิดว่าส่วนประกอบมีอะไรมั่งครับ
ค่ะ
ส่วนประกอบมีเครื่องแกงคั่ว
เครื่องแกงคั่ว
ค่ะ
ขมิ้น
วัวมินนี่วัวมินอ่อนหรือวัวมินอ่อนวัวมินแก่นหรือ
วัวมิ้นอ่อนค่ะไม่ถ้าแกมันกลิ่นมันจะแรง
วัวมินอ่อน ที่มันเรื่องข้าวๆนะ
อื
ค่ะค่ะค่ะ
ม
กับหมักไหมกับไส้หมักไหม
ซึ่ง ชายม้าค่ะเด่นก็คือเน้นขมิ้น
อันนี้เวลาเราตักเกี๊ยวต้องกินวัวมินด้วยกันนะ
อืม
ครับครับอันละร้อย
ค่ะ <laughs> อันแรกของจบ
ทอดพอดีเลย
ค่ะ
ซึ่งกาว่าเทียมเย้ยคือว่าเทียมจีนบ้านเรา
อืม
กับ
ซึ่งกาไตปลา เคยปลา
ค่ะ
เคยปลาบ้านเรา
เคยปลานะ
ไตปลากระพุงปลาบ้านเราครับ
ค่ะ ผงปลาบ้านเราซึ่งมีไตปลา
เป็นน้ำหรือเป็นน้ำมัน
กับเป็นน้ำเป็น
เป็น
ไหม
น้ำครับ
น้ำค่ะ
อืม
เดี๋ยวซึ่งถ้าจ่ายปลามันก็ปลาโจนก็ได้แต่ปลาโจนนั้นแพงซึ่งงั้นมาจ่ายปลากระบะแทน
อ่า อ่า
ปลาซาบะเซนปลาย่างกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะเป็นปลา
ค่ะ
ครับ
ยาง
อืมนี่ก็คือแรกชาวมาทำกันซดๆเมื่อกี้เรา
อืม อันนี้ทำอะไร
ค่ะค่ะ
เห็นใน
อ๋อนี่ตั้งเครื่องปะเนี่ยตั้งเครื่อง
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
อันเรื่องคือกีมินถูกไหมครับ
เอานั่นนะกีมินนั่นแหละนะ
ค่ะค่ะ
อื
โจกีมินกับ
ม
โจกีมิน
อันนี้
ค่ะแล้วทีนี้ค่ะเมนูนี้เนี่ย
เดี๋ยว มันมีกระเทียมดองกัน
อ๋อมีกระเทียมดอง
อ่า
แล้วก็มีใบมะกรูด
กัน
ตึงใครบ้านเราแล้วตึงกะทิสด
อ่า อืมเอาใส่ถีกันนะ
ใส่หัวดีกันใส่ดี
ค่ะ
ครับ
กันนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าแม่ละไม้นี่เครื่องปรุง
คือคล้ายๆเก่งกี้ปลานี่แหละแต่เพิ่มขี้มิ้นลงไป
คือหมดค่ะ เพิ่มขมิ้นค่ะเน้นขมิ้น
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็โรยใบมะกรูดครับ
เพิ่มความหอมไปเลย
ให้อ้อมเพิ่มความอ้อม
เพิ่มดับกลิ่นได้ปะนั่นแหละให้กลิ่นหอม
ถึงกินอะไรร่อยวันนี้
กินกับนุ่มจีนก็ได้ข้าวก็ได้ค่ะ
ข้าวก็ได้ครับ
กินแต่น้ำแกงน้ำจีนก็ได้
ค่ะ
ครับกินเปล่าๆก็ร่อยแรงครับ
นู่นเลยหน้าแม่ครัวนะร่อยไม่ร่อย
เออนี่แหละค่ะว่าใครทำร้อยเชิญในครัวเนี่ยมั่นแล้ว <laughs> นะคะทีนี้ถ้าต่อค่ะว่าเมนูนี้เนาะได้รับการพิจารณาส่งข่าวแข่งขันนี่มีหน่วยงานไหนที่ว่าสนับสนุนเราคะ
ก็ทวงมาทัน
ได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้ผม
อืม
ส่งไปก่อนครับ
อ่า
อืม
ส่งไปก็มาเทศ
อ่า
ปรากฏว่าเทศไปแล้วอยู่ได้ก็ป่า เอกสารต่างๆนะครับป่าไปประมาณสัก6 เดือนกว่าๆนะครับ
โอ้
อ๋อไปขัดเลือกกันนะ
กับกัดเหลือก
ครับ
กันแล้วก็ ให้เป็นแกงขมิ้นไตปลาโบราณ เป็นหนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนูเจือจูอาหารถิ่นครับ
ค่ะ
อืม
นี่ก็ได้รับ ได้ไปเปิดบูธนะครับที่
อืม
กรุงเทพนะครับไปเปิดบูธ
อืม
กระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้บริการครับ
อืม
ค่ะ
อืมนะครับอ๋อก็ได้รับรางวัลมาแล้วนะครับก็
ครับ
ไปร่วมกิจกรรมที่กรุงเทพด้วย
นี่คือรางวัล
ค่ะค่ะให้รางวัลค่ะ
นี่รางวัลนะครับนี่คือรางวัล
นี่คือรางวัล
อ๋อ รางวัลอยู่แบบนี้นี่เองนี่คือ
ครับครับ
ผันพืชคะ
ยินดีด้วยนะ
<laughs> นี่รางวัลที่เราได้
<laughs> ยินดีด้วย
ครับครับ
ไปรับมานะคะทีนี้หลักเกณฑ์ในการประกวดค่ะเขาคัดเลือกอะไรมั่ง
สามอย่างนะครับ ก็ส่งมา ไล่เมนูแต่ว่าสามอย่างที่ก็ กัดเหลือกลงมาแล้วนะครับ
อืม
ผลสุดท้ายก็ปรากฏว่า มันมี อะไรผัดไทยชายา
มีผัดไทยชายา
อืม
อืม
แล้วก็
ปลาเนมของ
ปลาแหนม
อืม
ฐานะ
ค่ะที่กินกับผักนั่นใช่ไหม
อืมครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
อืม
แต่
เขาเลือกอันนี้ไปก่อน
ก็เลือกแกงขมิ้นไตปลานะครับถ้าเหตุที่ก็เลือกแกง
อืม
ค่ะ
ขมิ้นบางท่านอาจจะถามว่ามันดังตรงไหน
อืม
อืม
ก็เป็นอนุรักษ์ครับไม่ใช่ดังตรงไหนครับมันผัด
อืม
อืม
ไทยชายามันดังอยู่แล้ว
คือข้อหลังเอาที่มัน กำลังจะสู้ได้ไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ใครจะสู้ได้
อืม
ไม่มีใครทำกินกันแล้วนะครับนะ
นะครับ เดี๋ยวก็ไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้พี่วัชรีคะเนี่ยเห็นที่เขาแกงกันแรกเช้านี้ไส้คิงมินเยอะนัดเนี่ยนี่เราเอาวัตถุดิบตรงนี้มาจากไหนอะคะ
เอาในหมู่บ้านค่ะ
อืมปลูกกันเองอะคะ
อืม
ครับเริ่มปลูกกันมั่งแล้วครับ
บ้านเคยมีก็เอาให้ข้อเจอเขาเลยค่ะ
เอามาก่อนช่วงนี้
ครับ
อืม
อ่าคือ
เจอทุกอย่างคือเจอในหมู่บ้าน
เพื่อให้หมู่บ้านมีทุน
ครับ
เป็นการกระจายรายได้ให้คนใน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กระจายรายได้
หมู่บ้าน
อ่าครับ
ด้วยกับ
ทีนี้แน่นอนแล้วข้อมันก็มีสรรพคุณทางยามันคือมั้ง
เอา
ขมิ้นเนี่ย
ขมิ้น
อ๋อขมิ้นเนี่ยแน่นอนแล้ว
อืม
มีขมิ้นมีฤทธิ์ตานาอนุ
คือ อนุโมอิสระ
อนุโมอิสระ
อ่
อนุมูล
อนุโม
า
อิสระ
เออ
ครับ
ช่วยลด
อนุโมทนา
การอักเสบบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อและรักษาแผลในกระเพาะอาหารค่ะ
เราความอ้วนได้ไหมครับ
ไม่แต่ว่ากินข้าวสองโคมนี่กินมินไม่ช่วยนะ
ถ้ากินข้าวหมาไม่ลดได้ค่ะ
เออ
นี่ทำอย่างยิ่งอ้อมเราความอ้วนได้ไหม
กระเทียมช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันของมัน
อืม
บรรเทาอาการหวัดและลดไขมันในเลือด กระเทียมนะ
อืม กระเทียมครับ
อืม
ซึ่งกาตะไคร้ช่วยขับลมแก้ท้อง อืด
อืม
ลดความดันโลหิต
ค่ะ
ใบมะกรูดบรรเทาอาการเอ้ย แก้อาการช้ำใน ช่วยเจริญอาหาร
นั่นเลยสำคัญเลย
อืมนี่สรรพคุณเอาไหมแม็กนะ
แล้ว อีกไล่เมนูนะอีกไล่
กะทิ กะทิช่วยการเผาผลาญไขมันเสริมการทำงานของระบบ ป้องกันแผลในกระเพาะอาหาร
ค่ะ อืม
เนื้อปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ช่วยย่อยหาย
อ่าครับทีนี้แน่นอนแล้วตอนนี้เมนูมันรู้จักกันขึ้นมาแล้วแหละ
เป็นพืชสมุนไพรทั้งนั้นครับ
อ่าคนรู้จักกันแล้วทีนี้ไทยห้ากินเนี่ย
อืม
ห้ากินอะไรกินได้กับ
ก็มี
หากินตอนนี้
หมู่ที่สี่บ้านคลองกาครับ
อ่าไป
ตำบลคลองจะโน่นอำเภอเวียงสะ
เนี่ยพอไปบ้านเติ้ลได้กินเลยนะ
ได้ครับ
ได้ อ่ะ
เออ
แต่ว่าถ้า
อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ไม่อยากไปบ้านเติ้ลก็คือมัน
มีเบอร์โทรครับมีเบอร์โทร
มี
มีทรูดไอท
ค่ะ
รูดไอ
มีสูตรครับ
ค่ะมี
เราไม่ห่วงนะเราแจกได้เลยไหมสูตร
ได้ได้
มี
เออ
ค่ะ
เมนเมียน
อืม
อ๋อนี่ทำทูตเรียบร้อยแล้ว
แจกได้เลยครับ
อืม
มี
นะครับ
แป้นพับให้เรียบร้อยครับ
เอาไปทำกินแก่บ้านไม่ต้องไปกินถึงบ้านเติ้ลนะ
ก็บอกเบอร์โทรไว้เลยผู้ติดต่อ
อาแจ้งช่องทางอาแจ้งช่องทางกันสักนิดหนึ่ง
อ่ายังสองทาง
084
084คุณผู้ชมจดไว้นะ
7 768
768
9910ค่ะ
9910
9910
กองพุ่ม089
อืม
ค่ะ
874
ค่ะ
1312ครับ
อืม
1312
ครับลุงจำนานครับปั่นปลื้มมั้งครับนี่มันเรียกว่าการกินเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะแล้ว
อืม
ครับ
ก็อยู่ๆวัฒนธรรมก็จับยิบยกขึ้นมาเนี่ยรู้สึกปั่นปลื้มมั้งครับลุง
ครับมันเกิดผลดีนะครับและก็
ภูมิใจแน่
อืม
ภูมิใจใน ผมนี่ภูมิใจดีสุดกับเราในรอบปีทำประโยชน์ให้กับสังคมมาตลอดกับ
ครับ เออ ครับอืม
ไม่ว่าจะอยู่ไหนน้อย ก็เรียกว่าส้มมวกไล่ใบ
อืมครับ
อืม
คุณพีครับ
แต่ว่า
ผมขออนุญาต
ค่ะ
หยิบถ้วยไปเลยนะคิดกับนี่ไม่ได้เห็นกับตาดีครับเออใช่ไหมนี่คือความภูมิใจนะที่เราได้
ครับครับครับ
นำเมนูนี้แล้วก็เติมช่วยเหลือสังคมมา
ขออนุญาตค่ะ
นะครับ นี่น้องยี่อมเราได้ยินอะไรทีนี้
เลือกแต่กินนั่นแหละทีนี้นะ
เออ
เดี๋ยว
นะครับอยากให้ถั่วตัดมีกลิ่นเหลือเกินนะครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวถ้าคุณพีจะคิดหนึ่งนี่ค่ะตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ยค่ะไอ้แกงไตปลาตัวเนี้ยคนที่เขาชิมนี่เขาว่าพลื้อกันมั่ง
เออ
แรกได้เลยค่ะ
ไม่ดัง
เรื่องเลย
ก็จากการที่ว่าเราทำให้ผู้คนชิมหลายๆพื้นที่แล้วนะคะก็รสชาติก็มีการตอบรับมาอย่างดีค่ะเพราะว่าความเค็มของผงปลาเคยปลาผสมกันแล้วก็จะมีตัวของวัวกระเทียมดองหรือก็น้ำกระเทียมดองนี่ค่ะจะให้รสชาติหวานโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำตาลเป็นตัวผสมนะคะ
ค่ะ อืม
เราไม่ใช้ผงชูรสเราไม่ใช้รสดีค่ะได้วัตถุดิบตัวนี้ที่มาทำแกงตัวนี้นะคะก็คือได้จากวัตถุดิบธรรมชาติทั้งหมดจากสมุนไพรของเราที่หามาได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม อ
อืมเราใช้รสมือล้วนๆเลย
ืม
ค่ะ
นะกับ
ครับ
ครับ
วัตถุดิบที่ว่ามันมีรสชาติของมันอยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้ว
เมื่อความเค็มก็จะได้จากผงปลาไตปลาความหวานก็จะได้จากกระเทียมดองค่ะ
อ๋อ
ไม่ใส่น้ำตาลครับ
ไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่ผงชูรสนะ
ไม่ใช่น้ำตาล
ครับไม่มี
ไม่ใช่อ่ะ
แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมไม่เชื่อว่าร่อยนะครับจบรายการข้อชิมก่อน
ครับ ต้องชิมก่อน
พ่อชิมก่อน
<laughs> ต้องชิมก่อน
<laughs> ให้ชิมก่อนนะครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณลุงชำนาญแล้วก็พี่วัชรีนะคะได้ ฝากนะพี่น้องประชาชนที่แลอยู่ตอนนี้ที่เขาสนใจแหละค่ะอยากจะกินแกงไตปลาสูตรนี้นี่แหละค่ะต้องทำผันพรือมังอ่าเอาลุงชำนาญก่อน
ที่บ้านนะครับมีเข้า ช่องต่างไลน์ครับ
รับออเดอร์ค่ะรับ
อืม
รับ
รับออเด
ออเด
ออเดอร์
อร์กัน
อร์ค่ะ
เอาดับออเดอร์เอาฝา
ครับมีออเดอร์
อ๋อ
กร้านเลยค่ะนั่น
ครับมี
ครับ
รับออเดอร์
ออเดอร์
ทำช่างตามออเดอร์
อืม
ตามเบอร์ที่ให้ไว้และครูใช่
ครับครับ
ค่ะ
ไหม
ครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับ
อืม
ครับ
เอาเชิญชวนสักคิดแต่ว่าของเราร้อยพรือเชิญค่ะ
เชิญชวน
ครับ เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
วันที่27 28 29นะครับพบกันที่
หน้าตลาดกลาง
หน้าศาลากลางครับ
อ๋องานจักระ
หน้าศาลากลาง
งานจักระ
ครับอันนี้ก็ของจังหวัดนะครับ
ก็มากัน
3 วันคอบูด
ออกบูธ 3 วันครับ
อืม
คือค่ายกัน
ใกล้กัน
ให้ชิมกัน
ให้ชิมกัน
ใครที่สนใจก็
ค่ะ
เรียกชายได้นะครับ
ครับผม
มาซื้อมาหากันไปรับประทานนะครับ
ค่ะ
ของดีของสุราษฎร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาขอบคุณมากครับลุงจำได้ครับพี่ปัจจรีครับ
ครับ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 
ก็เชิญพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีวันที่27 28 29จะพบกันที่บูธ หน้าตลาดกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้รายการชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับคุณลุงจำนานบัวมาร์กและคุณพีวัชรีมู่ตระกูลเจริญครับกลุ่มผู้สูงอายุบ้านคลองก้าตำบลคลองชะนวดนะครับและพี่พีแม่ครัวทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณ
พี่แม่ครัวกัน
รายงาน
ขอบคุณ
มากครับ
ตัวไอ้
ทุกท่าน
ค่ะค่ะดีค่ะค่ะดีค่ะ
รายงานตัวอีกนิดนะ
อ่า
<laughs> เอาคนแรก
นะครับ
นางจนจงจิตจ้องค่ะ
จงจิตจ้องนะครับแล้วก็พี่
อ่า
เบียร์อาจารย์จินดาชุดซ้ายค่ะ
วิชุดา
จินด
จินดา
จิน
จินดา
า
ดาค่ะ
สุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับวันนี้เวลารายการแหลงข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับต้องขอบคุณทุกท่านด้วยและอย่าลืมนะครับมีโอกาสนะครับได้สั่งเมนูพิเศษนี้นะครับนะแต่ว่าถ้วยนี้ไม่ได้แล้วครับน้องยิงอ้อมจ้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม จองแล้วค่ะติดจองติดจอง
<laughs>
ครับ
นะคะบรรพก็ไปเจอกันได้27ถึง29ตุลาคมนี้ที่หน้าศาลากลาง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ไปลองชิมกันได้
อ่านจากปลาครับ
นะคะ